จุดกำเนิดของยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ เริ่มจากกิจการจำหน่าย ยาสีฟันสมุนไพรเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ในชื่อชัยบุญกิจ ต่อมาได้พัฒนาจากยาสมุนไพรเป็นยาสีฟันสมุนไพรในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยมีจุดเด่นคือดำแต่ดีแก้ปัญหาช่องปากให้หายสนิท ครั้งแรกที่ผลิตออกมาจำหน่ายนั้นแทบขายไม่ได้เลย เพราะไม่มีคนกล้าใช้เพราะด้วยสีของเนื้อยาเป็นสีกาแฟ เมื่อเทียบกับตอนนั้น ยาสีฟันทุกยี่ห้อเนื้อขาว คุณบุญกิจจึงทำการท้าพิสูจน์สรรพคุณในตลาด แจกให้คนทดลองใช้ฟรี จากปวดฟันเหงือกอักเสบ แปรงไม่กี่วันก็หายปวด ด้วยสรรพคุณที่เห็นผลจริง เริ่มมีกระแสคนบอกต่อ จึงเริ่มเข้าไปวางขายในร้านหยี่ปัวซาปัว ก่อนหน้านี้คุณบุญกิจก็ให้ดิฉันใช้ แต่ดิฉันไม่ได้ใช้ และเมื่อมีอาการเสียวฟัน ก็นึกถึงยาสีฟันที่สามีแนะนำให้ใช้ จึงมาทดลองใช้อาการเสียวฟันก็หาย ก็เริ่มบอกต่อทุกๆคนว่ายาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ดีจริงๆ เราใช้การตลาดแบบป่าล้อมเมืองที่ทำเช่นนี้ก็ด้วยเพราะเราเป็นบริษัทเล็กๆยังไม่มีทุนทำอะไรได้มากนัก จึงเริ่มจากการวางขายในร้านค้าต่างจังหวัดก่อน บางร้านเขาก็ช่วยซื้อนิดหน่อย บางร้านก็ไม่เอากลัวขายไม่ได้ เราขอเป็นแบบฝากขาย ขายได้ก่อนแล้วค่อยเก็บเงิน จากนั้นเราก็มาใช้โฆษณาทางวิทยุในจังหวัดแต่ละจังหวัดเราโฆษณาทีละจังหวัดพอเห็นผลพอขายได้ก็เริ่มทำแบบนี้ จังหวัดอื่นๆไปเรื่อยๆจนครบทุกจังหวัดในประเทศ ยาสีฟันที่เราโฆษณาครั้งแรกคือเหมือนยาสีฟันเป็นยาสีฟันสีกาแฟ เราโฆษณาทางวิทยุคือเป็นเด็กนะคะที่ปวดฟันแล้วพูดกับแม่ว่าคุณแม่คะปวดฟันจังเลยปวดฟันจังเลย คุณแม่เขาก็ไปเอายาสีฟันมาแปะตรงที่ปวดสักประเดี๋ยวหนึ่งอาการปวดฟันก็หาย ตั้งแต่นั้นนะคะเราก็ค่อยๆตีตลาดขึ้นมาด้วยการที่บอกต่อนะคะ อันนี้ก็เลยเหมือนกับว่ายาสีฟันเนี่ยดำแต่ดีเป็นสีกาแฟกาแฟ จุดแข็งในที่นี้คือการเป็นยาสีฟันที่สมุนไพรที่มีสีคล้ำๆเหมือนสีกาแฟ แต่มาพร้อมกับสรรพคุณที่เหนือคาด ผู้ใช้ให้การยอมรับจากที่เคยปวดฟัน เสียวฟัน ปวดเหงือกไม่กี่วันก็รู้สึกดีขึ้น จุดนี้จึงกลายเป็นจุดแข็งทำให้ลูกค้าจดจำเราได้ง่าย เพียงไม่นานยาสีฟันดอกบัวคู่ดำแต่ดี เพราะทำจากสมุนไพรล้ ล้วนๆก็เป็นที่พูดถึงและบอกต่อแบบปากต่อปากคือคุณบุญกิจเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไปทดลองในตลาดที่ทางอีสานเออใครปวดฟันมาเลยมาเลยดิฉันก็กล้ากลัวว่าการที่ว่าโฆษณาอย่างนั้นท้าทายอย่างนั้นมันเป็นจุดที่ว่าทำให้เราเสี่ยงเกินไปดิฉันก็ไปแอบแอบไปดูหนังสือร้านหนังสือนะคะพอเอาไปอุดฟันคนที่มาทดลองดูก็หายก็เลยมั่นใจในคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะว่ายาสีฟันเหล่านี้น่ะคุณภาพดีเหมือนหลอดหนึ่งเหมือนมีหมอฟันประจำบ้านไม่ใช่เฉพาะยาสีฟันแก้ปวดฟันเท่านั้นนะคะพวกเหงือกอักเสบปากเป็นแผลเนี่ยใช้ติดต่อกันแล้วก็จะหาย จริงๆแล้วไม่มีใครเคยนิยามว่ายาสีฟันต้องเป็นสีขาวเราตั้งใจทำยาสีฟันที่เป็นธรรมชาติแท้ๆโดยคงคุณค่าของสมุนไพรเอาไว้ไม่มีการใช้สารเคมีฟอกขาวหรือใส่สีให้สวยงามเพราะสารเคมีหรือสีที่นำมาผสมไม่เป็นประโยชน์ต่อช่องปากและฟันของผู้ใช้และยังอาจเป็นอันตรายดังนั้นสียาสีฟันจึงเป็นสีแท้ๆของสมุนไพรคือสีค้ำๆคล้ายสีกาแฟแต่เวลาแปรงฟันแล้วนะคะฟองจะขาวในยุคนั้นยาสีฟันทุกๆชนิดเน้นโฆษณาความขาวสะอาดดังนั้นความแตกต่างที่ดอกบัวคู่พยายามนำเสนอจึงดูเหมือนเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เราเสียเปรียบแต่เมื่อลูกค้าเริ่มใช้เริ่มเปิดใจลองใช้และเห็นผลในด้านการบรรเทาอาการต่างๆในช่องปากจะทำให้เกิดการบอกต่อแบบปากต่อปากและสีสมุนไพรจึงกลายเป็นเอกลักษณ์ของดอกบัวคู่ที่ไม่มีใครเหมือนทำให้ลูกค้าจดจำเราได้ง่ายและจุดอ่อนก็กลายเป็นจุดแข็งและจุดขายของเราไปในที่สุดค่ะ ดอกบัวคู่เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างอนุรักษ์นิยมซึ่งในทางการตลาดอาจดูฟังเหมือนเป็นจุดอ่อนแต่นี่คือจุดแข็งที่ทำให้เราสามารถคงคุณภาพและคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของยาสีฟันสูตรดั้งเดิมเอาไว้โดยไม่ยอมเปลี่ยนสูตรตามกระแสกล่าวคือยาสีฟันดอกบัวคู่เพียงครั้งเดียวรู้สึกถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจนปากและฟันสะอาดตลอดวันไม่มีกลิ่นปากทำให้ปากหอมตลอดทั้งวันถ้ามีอาการปวดฟันสีฟันดอกบัวคู่อุดบริเวณที่ปวดอาการปวดจะทุเลารวมไปถึงโรคในช่องปากเช่นเหงือกบวมเหงือกอักเสบเสียวฟันเลือดออกตามไรฟันเพียงสิบห้าวันอาการดังกล่าวจะดีขึ้นถ้าใช้เป็นประจำปัญหาเรื่องเหงือกและฟันจะไม่กลับมาเป็นอีกเหมือนมีหมอฟันประจำบ้านอยู่ที่บ้านอย่างไรก็ดีถึงจะค่อนข้างยึดถือแนวทางเดิมแต่เราก็พร้อมลองอะไรใหม่ๆหลายปีมานี้เรามีการต่อยอดจากความรู้ด้านสมุนไพรที่มีเพื่อสร้างผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เหนือความคาดหมาย เช่น ยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพร สูตรเอเวอร์เฟรช สูตรคิดน้ำยาบ้วนปาก ไปจนถึงเครื่องดื่มรังนก เป็นที่นิยมมากในประเทศจีน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเราได้รับความเชื่อมั่นในคุณภาพ และเราก็มาถูกทางแล้ว ขอบคุณค่ะ